และเมื่อวานนี้ได้ทราบว่าคืนวันพฤหัสโตน อาตมหนึ่งเขาร่วมกับพมและตำรวจลุมพินี
อ่า
ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่เศรษฐกิจเศรษฐกิจสุขุมวิทชั้นใน
อโศกยาวไปจนถึงช่วงนานานะคะ
เพราะวันก่อนก็นำเสนอไปขอทานนิบานเลย
แล้วประชาชนร้องเรียนเข้ามาเยอะ
ภาพลักษณ์ประเทศ ปรากฏว่าไปตรวจ พบสิบสองคนเป็นคนไทยซะแปด
แล้วก็มีต่างด้าวเป็นกัมพูชาสองลาวหนึ่งเมียนมาหนึ่งค่ะ
อาที่น่าตระหนกตกใจคนไทยหนึ่งในแปดเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปี
คือเจ้าหน้าที่ไปเจอเงินสดติดตัวเป็นฟ่อนๆเลยอะค่ะ
อาเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันนับเงิน
นั่งนับกันริมถนนนั่นนะคะมีทุกแบงค์มีทุกเหรียญรวมแล้วนับได้
อืม
สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท
ในบัญชีบัญชีธนาคารพบเงินฝากอีกจริงๆล้านกว่าในต้น
ใช่คือตอนแรกข่าวออกไปว่าพบหนึ่งเล่มหนึ่งล้านแต่สุดท้ายแล้วจริงๆมีสองเล่มค่ะ
เล่มหนึ่ง
เล่มหนึ่งล้านห้า
อีกเล่มหนึ่ง
ห้าแสน
เอาแม้จะยังไม่ไปอัพ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่ายังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ต้องถือว่ามีเงินฝากเนี่ยสองล้าน
ใช่
มีเงินสดอีกสามแสนกว่าเอาไปดูช่วงนับเงินเถอะ
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม อ่าหญิงวัยเจ็ดสิบห้าปีคนนี้ ไม่ประสงค์ขอรับการคุ้มครอง
คือปกติมันจะเป็นขั้นตอนใช่ไหมคะพอมอเขาไปเขาก็ต้องพาไปรับการคุ้มครองแต่เจ้าตัวบอกว่าขอให้กลับบ้านที่โคราช
เออ
บอกว่าเงินที่ได้มาเป็นเงินเก็บได้มาจากการขายกล้วยแขก
ไม่ได้มาจากการขอทานใช่ไหม
ใช่บอกว่ามาจากการขายกล้วยแขกกับลูกสาวให้
เออนี่ฮะท่านผู้ชม อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อไม่สามารถพิสูจน์ว่าเป็นเงินจากการขอทานหรือไม่
ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
อ่าถามว่าทำไมไอ้สามแสนกว่าไม่ไปฝากธนาคารบางช่วงคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าบอกอ๋อไม่อยากไปธนาคารรำคาญธนาคารชอบขายประกัน อ่าบางช่วง บอกว่ากลัวธนาคารโกง
ค่ะ
อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ส่งตัวกลับไปใช่ไหม
ส่งตัวกลับที่โคราชค่ะ
เออนี่เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจจริงๆ โอ้โห สองล้านสามอ่ะ
ใช่
พกเงินสดสามแสนกว่าหายากนะ
ใช่
ที่จะมีคนพกเงินสดอย่างนี้
ทองอีกต่าง